สวัสดีค่ะ ในโลกที่แบบทุกอย่างมันดูเร็วไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องให้เราต้องสนใจตลอดเวลาเนี่ย การหาความสงบข้างในเอ่อดูเป็นเรื่องท้าทายเหมือนกันนะคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูค่ะ มาเจาะลึกแนวคิดจากข้อความหนึ่ง ชื่อว่าสู่ความสงบด้วยความเรียบง่าย เป้าหมายเราก็คืออยากจะลองสกัดความคิดดูว่า เอ๊ะความเรียบง่ายที่เราอาจจะมองข้ามไปเนี่ย มันจะเป็นเครื่องมือช่วยดูแลสุขภาพจิตในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง เพราะว่าข้อความนี้เขาเริ่มต้นได้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเขาชี้ว่าเรามักจะถูกทำให้เชื่อนะคะว่าความสุขเนี่ยมันต้องมาจากการประสบความสำเร็จอะไรใหญ่ ๆ โตๆหรือว่าต้องมีของเยอะๆอะไรแบบนั้น ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็คือวาดภาพให้เห็นชัดเลยนะคะ ถึงสภาวะปัจจุบันที่มันอืมเต็มไปด้วยความเร่งรีบ เสียงแจ้งเตือนนู่นนี่ข้อมูลข่าวสารก็เยอะแยะไปหมด จนบางทีเราอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าความรู้สึกสงบนิ่งจริง ๆ เนี่ยมันเป็นยังไง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันชี้ให้เห็นถึงเอ่อความขัดแย้งบางอย่างข้างในตัวเราเหมือนกันนะ คือสังคมอาจจะผลักดันให้เราต้องเพิ่มอยู่เรื่อยๆ แต่กลายเป็นว่าบ่อยครั้งมากๆเลย ที่ความสุขหรือความสงบจริงๆเนี่ย มันอาจจะรออยู่ในสิ่งที่เราเอ่อมีอยู่แล้ว หรือบางทีก็อยู่ในการลดบางอย่างลงด้วยซ้ำ ในข้อความนี้เขาก็ยกตัวอย่างสิ่งที่ดูธรรมดามากๆเลยนะครับ อย่างเช่น การรับรู้ลมหายใจตัวเองช้าๆนะครับ หรือการได้ยินเสียงธรรมชาติอย่างเสียงนกร้องตอนเช้า หรือแม้แต่การจิบกาแฟอุ่นๆ ในมุมเงียบๆแบบตั้งใจจริง ๆ ผู้เขียนเขาชี้ว่ากิจกรรมพวกนี้มันไม่ใช่แค่การพักผ่อนแบบผิวเผินนะ แต่มันคือการฝึกดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งมันช่วยตัดไอ้วงจรความคิดฟุ้งซ่านที่ทำให้เราเหนื่อยล้าได้ดีเลยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองนิดนึงนะคะ จากที่ต้องวิ่งไล่หาสิ่งที่ยังไม่มี ก็หันกลับมาชื่นชมสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าแทน แล้วข้อความนี้ก็ตอกย้ำจุดยืนสำคัญมากๆเลยนะคะว่า เรื่องสุขภาพจิตเนี่ยมันไม่ใช่ของฟุ่มเฟือยหรือแบบเป็นรางวัลสำหรับคนที่มีเวลาว่างเท่านั้น แต่มันคือรากฐานของการใช้ชีวิตเลยนะ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรจะเข้าถึงแล้วก็ดูแลได้
ใช่ครับ ใช่เลย แล้วจุดที่ข้อความนี้เน้นเป็นพิเศษเลยก็คือ การดูแลสุขภาพจิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โตหรือซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเสมอไป บางทีเป็นการปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ที่มันทรงพลังมากๆ เช่น การเริ่มต้นวันใหม่แบบไม่ต้องรีบร้อนมากนัก หรือการฝึกสังเกตแล้วก็ปล่อยวางความคาดหวังที่เราอาจจะแบกไว้โดยไม่รู้ตัวก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังต่อตัวเอง หรือที่เราคิดว่าสังคมคาดหวังจากเรา หรืออะไรง่ายๆ แค่การอนุญาตให้ตัวเองได้ปิดสวิตช์จริง ๆ พักผ่อนแบบไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรเลย แหล่งข้อมูลนี้มองว่าการกระทำเล็กๆ น้อยๆ พวกเนี้ยคือการลงทุนทางจิตใจที่สำคัญมากเลยนะครับ
มีประโยคนึงจากในข้อความที่เอ่อทำให้ฉุกคิดเหมือนกันนะคะ คือคำถามที่ว่าวันนี้เราได้หยุดพักใจของเราบ้างหรือยัง คือมันไม่ใช่แค่พักผ่อนร่างกายเนาะแต่เป็นการถามจริง ๆ ว่าเราได้ให้พื้นที่กับความสงบข้างในใจเราบ้างหรือเปล่า
คำถามนั้นผมว่ามันนำไปสู่แก่นกลางของข้อความนี้เลยนะครับ คือบางทีทางออกสู่สุขภาพจิตที่ดีเนี่ย อาจจะไม่ใช่การพยายามทำอะไรเพิ่มตลอดเวลา หรือว่าต้องแสวงหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเติมอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นการลองสำรวจดูว่า เอ๊ะ เราจะลดทอนอะไรออกไปได้บ้าง จากชีวิตที่มันอาจจะซับซ้อนวุ่นวายอยู่ การลดในที่นี้ก็ไม่ได้หมายถึงแค่สิ่งของนอกกายอย่างเดียวนะครับ แต่รวมถึงภาระทางความคิด ความกังวลที่ไม่จำเป็น หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น หรือแม้แต่ตารางเวลาที่มันแน่นเกินไปอะไรแบบนี้ ผู้เขียนเขาเสนอว่าการลดสิ่งเหล่านี้แหละครับ คือการสร้างพื้นที่ว่าง ให้ความสงบมันได้เข้ามาแทนที่
เออ ภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะคะ สรุปว่าจากการที่เราได้ลองสำรวจข้อความสู่ความสงบด้วยความเรียบง่ายเนี่ย เราจะเห็นว่าความเรียบง่ายมันไม่ใช่แค่สไตล์การใช้ชีวิตเก๋ๆอะไรอย่างนี้นะ แต่มันเป็นเหมือนกลยุทธ์หนึ่งเลยในการเข้าถึงความสงบจากข้างในตัวเราเอง และความสุขที่แท้จริง มันอาจจะไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย แต่อยู่ในการที่เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งธรรมดาธรรมดารอบตัวเรานี่เองนะคะ
ถูกต้องเลยครับ แล้วก็ถ้าจะให้มีข้อคิดสุดท้ายติดตัวกลับไปลองคิดต่อนะครับ ลองนำแนวคิดเรื่องการลดเพื่อเพิ่มอันเนี้ยไปลองใคร่ครวญดู ลองถามตัวเองดูครับว่า มีอะไรในชีวิตประจำวันบ้าง ที่เราพอจะลดละ หรือว่าปล่อยวางลงได้บ้าง เพื่อเปิดทางให้จิตใจเราได้สัมผัสกับความรู้สึกโปร่งเบา หรือความสงบได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการลดชั่วโมงหน้าจอลงหน่อย ลดการรับข้อมูลข่าวสารที่ไม่จำเป็น หรืออาจจะลดความคาดหวังบางอย่างลง การปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้แหละครับ อาจจะนำไปสู่คุณภาพทางจิตใจที่ดีขึ้น อย่างที่เราอาจจะไม่คาดคิดก็ได้นะครับ